สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยค่ะ ห่างหายไปนานเหมือนกัน พี่อาจสวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ <laughs> อยู่ที่วงนะคะ อยู่ที่ Foodtruck ของเรา
นะครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็วันที่ วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้ที่หกหรือวันที่เจ็ดคะ กุมภา วันนี้วันที่เจ็ดกุมภาแล้วนะคะ ก็ผ่านไปเร็วมากเลยปีใหม่นะคะ เดือนนี้วัดใจมากเลย เดือนนี้เงียบมากๆเลยนะคะ ที่บรรยากาศการขายอาหารของ ของ ของพี่เล็กรวมไปถึงเพื่อนๆในละแวกนี้ก็เงียบ แต่บางร้านเขาก็ขายดีนะคะ มันขึ้นอยู่กับทำเลนะคะ เราก็ สู้ๆกันไปนะคะ มันวันนี้ มีเวลาก็เลยมา มาทักทายเพื่อนๆหน่อย พี่ไม่ได้ลงคลิปมานี่ก็โอ้หลายอาทิตย์เหมือนกันนะคะ หลายอาทิตย์เหมือนกันเลยนะคะ มีอะไรจะเล่าให้เพื่อนๆฟังไหมอะพี่อาจ อืม ไม่มีอะไรพิเศษ มีแต่ มี มีเดี๋ยวเล่าเรื่องของโควิดที่นอร์เวย์แล้วกันนะคะ หลังจากที่เขาพบไอ้ตัวไวรัสที่มันกลายพันธุ์อะสายพันธุ์ที่ ที่มาจากอังกฤษนะคะ อ่า เขาพบที่เขตแถวแถวใกล้ๆเมืองหลวง มันก็เลยทำให้ เมืองที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาล็อกดาวน์เลยนะคะ ล็อกดาวน์แล้วนี่คนเดินทางปกติในหน้าหนาวเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วนะคะ ทำให้การเดินทางคนจากตรงนู้นเนี่ยเขาออกไปเขตอื่นไม่ได้ ก็ยิ่งเงียบไปใหญ่เลยนะคะ ก็มีผลกระทบพอสมควรกับอ่า Foodtruck อย่างพวกพี่ ซึ่งทำเลของพวกพี่เนี่ย เราอ่า เรา อาศัยลูกค้าที่เดินทางเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ พอเขาเดินทางน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ยอดขายเราน้อยลงด้วยนะคะ ก็ก็จนแบบนี้ แต่ว่าทางนอร์เวย์รู้สึกจะได้ได้วัคซีนมาเนี่ย ได้วัคซีนมา ล็อตที่สามแล้วนะคะ ล็อตที่สามแล้วพี่ก็ดูข่าวก็ตามอยู่ เพราะว่ามันมีมันมีผลกระทบกับอาชีพเรามากเลย อ่า ทางรัฐบาลก็ประกาศว่าจะพยายามฉีดให้ได้ ได้เยอะที่สุดนะคะ ภายในหน้าร้อนนี้นะคะ แล้วก็พี่ก็ดูข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ทางทาง ทางบริษัทที่เขาทำสำรวจประชากรเนี่ย ไอ้ สำรวจเกี่ยวกับความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยนะคะ ก็คือแนวโน้มว่าคนจะเที่ยวในประเทศเนี่ย เหมือนปีที่แล้วเนี่ย เยอะนะคะ ก็คือคนจะไม่เดินทางออกนอกประเทศ เพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยซึ่งเป็นเป็นประเทศที่ชาวนอร์เวย์ส่วนมากก็ชอบเดินทางไป ก็ ก็มีโควิดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในเขตยุโรปประเทศที่ชาวนอร์เวย์ชอบไปอย่าง แถวเนี้ย ก็โควิดก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็จะ ก็จะเที่ยวกันที่นี่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ดูข่าวโรงแรมที่อยู่ทางเหนือนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็เริ่มมีการ booking กันแบบว่าเต็มแล้วนะคะ ในช่วงหน้าร้อนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาจองที่พักกันแบบว่า ค่อนข้างเต็มอ่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องประคับประคอง กิจการขายอาหารของเราไปให้จนถึงช่วงหน้าร้อน ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นความหวังของพวกเรานะคะ อันนี้แหละมามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จนกระทั่งถึงวันนี้ มาถึงการทำงานของพวกเราใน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  Foodtruck ของเราในพื้นที่แคบๆเนี่ย เราเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราจับจุดถูกแล้วว่าแต่ละวันมาถึงเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ รสมือในการทำข้าวของเล็กก็นิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าลูกค้าชอบรสประมาณนี้นะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ถ้าเทียบจากเดือนแรกที่เราขายมา มันมันดีขึ้น เรารู้แล้วมันก็โฟลว์พี่อาจก็เก่งมาก เขาก็ ช่วยเราได้เยอะนะคะ เตรียมของแพ็คของเขาก็ทำได้เยอะ หั่นผัก ดีๆ มีผู้ช่วยนะคะ ก็คิดว่าพอถึงหน้าร้อนเนี่ยเราน่าจะ เราน่าจะมีความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่า อันนี้เป็นการทักทาย คร่าวๆมาเล่าให้ฟังช่วงว่างๆรอลูกค้า นะคะ ก็ แล้วก็ในเรื่องอ่าในส่วนของสุขภาพพี่เล็กนะคะ ก็ ไปตรวจดูมันก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงมาก แต่รู้สึกสังเกตได้ว่าถ้าช่วงไหนที่เรามีอะไรต้องคิดเยอะๆ เหมือนกับว่าหัวใจเราจะถูกบีบ นิดนึง เหมือนกับเป็นความเครียดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีอะไรต้องคิดเยอะๆจะเป็นอย่างนั้นก็ พยายามที่จะ ไม่คิดเยอะแต่ไม่คิดเยอะก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเราเราต้องเราต้องคิดเรื่องของ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ว่า เราจะทำยังไงให้ครอบครัวเราแบบว่า ไปรอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับทุกๆครอบครัวนะคะ ที่หัวหน้าครอบครัวทุกคนก็ต้องมีการคิดวางแผนเหมือนกันก็ อืมก็ยังดีพี่อาเขาก็ช่วยผ่อนคลายเขาบอกว่า คือช่วยทำให้เราแบบว่าเครียดน้อยลงอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็ไม่ใช่มีแค่ครอบครัวเราคนเดียวที่ที่แบบว่า เจอปัญหาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ อ่า เจอปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ฝากเรื่องสุขภาพไว้ให้เพื่อนๆด้วยเหมือนกัน คือความเครียดกับการนอนน้อยนี่บอกเลยเหมือนการตายผ่อนส่งนะ ทุกวันนี้พี่เหลืองานเดียว สามสี่งานที่เคยมีพี่ก็ ลดเหลืองานหนึ่งนะคะ ก็คืองานขายของ ก็ถือว่ามันมันเป็น ความท้าทายมากที่เราลดงานลงในช่วงที่แบบว่า ลูกค้าน้อยนะคะ แต่แบบ คือเพื่อเพื่อเพื่อสุขภาพเป็นหลัก เพื่อสุขภาพเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังทำงานเยอะนอนน้อยเครียดอันนี้มันตายผ่อนส่งจริงๆนะคะ อืม ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วกลับมาเจอเล็กกับพี่อัดใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ